สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเฮาหมดสุผู้สุคนนะคะเนาะพาพี่น้องมาทำความสะอาดเห็ดคือเก่าค่ะเดี๋ยวตอนนี้ตีจะตัดให้เบิ่งไกลๆก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาค่อยพ้อหน้าพ้อตากันค่ะ ตีจะแยกหัวแยกขาคือเก่าค่ะ หัวเฮาจะไปตาก ขาเฮาจะไป เอาไปแช่จ้ะ ไว้พ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ผ่าเบิ่งข้างในมันนำจ้ะมันเปียกเลยค่ะพี่น้องมันแช่น้ำจ้ะ เปียกแช่น้ำเบิ่งดอกเห็ดตีค่ะพี่น้องดู ดอกเห็ดบ้านตีเด้อค่ะนี่ ทุกปีนี่โอ้ยบ่ได้ดอกค่ะรุ่นนี้บ่มีดอกหาบ่พ้อแต่ว่าปีนี้ อากาศเย็นมาช้าจ้ะ เห็ดก็เลยใหญ่ใหญ่ทันก่อนหนาวมาจ้ะ เก็บเห็ดปีนี้สุดคุ้มคุ้มค่า นะคะเนาะ เบิ่งดูที่จะตากเป็นดอกแบบนี้เลยค่ะ คุ้มค่ากับที่รอคอยค่ะเห็ดบ้านตีมาช้าแต่ว่า อยู่ได้ดนอยู่ดนกว่าทุกปีจ้ะ ที่ว่าอยู่ดนก็คือแบบว่า อากาศเย็นมาช้าแล้วที่นี่เห็ดเฮาก็ได้ใหญ่ทันหนาวเนาะจ้ะเนาะ ดอกใหญ่เติบอยู่จ้ะ ที่จะคอยตัดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ยังมีเวลาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เข้าป่าเก็บเห็ดกับเขา อันนี้ค่ะนั่งทำความสะอาดคุยเม้าท์มอยกันจ้ะ แต่ว่าคลิปตีไม่ทยอยลงให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ อาจจะบ่ได้อัปเดต มื้อต่อมื้อเนาะจ้ะเนาะเป็นคลิปของเดือนนี้แล้วจ้ะ แต่บ่ได้ถ่ายมื้อต่อมื้อลงให้เบิ่งมื้อต่อมื้อเนาะจ้ะเนาะเป็นคลิปที่ตีอัดไว้ เดี๋ยวยังบ่ได้ลงจ้ะ ก็มาทยอยลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันพอมีคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องคิดฮอดป่าเห็ดกันปานใดจ้ะ เด็กน้อยก็มาเล่นนำกันจ้ะพี่น้องเอ้ย เสาร์อาทิตย์ก็แล่นหากันค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ วันอาทิตย์เด็กๆหยุดค่ะ ปีนี้อาจจะบ่มีงาน บ่มีจัดงานคริสต์มาสอยู่โรงเรียนเนาะค่ะเนาะ ทุกปีจะมีจ้ะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงไม่ปลอดภัยค่ะ เพิ่นอาจจะบ่จัด บ่มีผู้ปกครองไปเบิ่งเด็กน้อยแสดงเนาะค่ะ ปกติแล้วเพิ่นสิให้เด็กน้อยแสดง แล้วก็ให้พ่อแม่ไปกินกาแฟ ไปกินหยังซี้ค่ะ เพิ่นก็จะได้มีเงินเข้าโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่า 2 ปีมาแล้วบ่ได้มีเนาะจ้ะ บ่มีการแบบแสดงเนาะจ้ะ ถ่ายให้ดูกันใกล้ๆนะคะ แล้วเราค่อยไปเห็นหน้ากันที่นี่พี่น้อง อยากให้พี่น้องเห็นดอกเห็ดนำค่ะ ข้างนอกก็หิมะขาวจูนพูน ข้างในก็ดังฟืนดังไฟเอาจ้ะ อากาศมันเย็นเนาะ เบิ่งนี่ค่ะ เห็นบ่ บางเทื่อมันมีหนอนเด้จ้ะ บ่แม่นแต่อันนี้เด้ บ่แม่นแต่ไอ้พวกหญ้า พวกเศษมงเศษไม้เด้จ้ะ บางเทื่อมีตัวหนอน ตัวบ่แม่นตัวไส้เดือนแหมจ้ะ เข้าไปอยู่แหมค่ะ ตีเคยเจอหลายตัว นั่งทำความสะอาดนี่ล่ะ พอแต่ผ่าออกมาไส้เดือน ไส้เดือนอันนั้น ไต่ดุมๆออกมาค่ะ ไป เอาพอหอมปากหอมคอนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวตีหันกล้องให้เบิ่งค่ะ คุยกันเม้าท์มอยกันจ้า ตัดขาเห็ดซอยกันค่ะพี่น้องจ้า อันนี้เป็นเห็ดที่ตีเก็บมานะคะ ยังทำความสะอาดพันแล้วเนาะจ๊ะเนาะ นี่ ตีก็จะมาทำความสะอาดเนาะ ดอกใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง เก็บเอาอยู่แถวบ้านเจ้าของนะคะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่เติบจ้ะ นี่เนาะ จะเห็ดหนังไก่ด้วย เห็ดมันปูอยู่ข้างล่างค่ะ เห็ดมันปูหลายอยู่จ้ะ มันปู แล้วตีก็จะมาตัดขา เบิ่งพี่น้องแนมดอกเห็ด ดอกเห็ดนี่ อันพ่อใหญ่ไปยิงนกเนาะค่ะ ตีก็เลยไปนำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ แป๊บนึงนะคะ เปิดฟังพี่ติ๋มแล้วไลฟ์สด นะคะ ดอกเห็ด อันนี้ดอกเห็ดบ้านเจ้าของเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งดู ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ นะคะ เขาไปยิงนกก็เลยไปนำเขา เดี๋ยวตีก็จะขออนุญาตตัดขา แล้วตีจะเอาดอกไป อันนี้บ่ต้มค่ะ แต่จะเอาดอกไปตากแห้งเนาะจ้ะ ส่วนขามันก็จะแช่แข็งคือเก่าจ้ะ นี่ ตีจะบ่ผ่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามัน อันนี้ แต่ว่าผ่าขาซื่อๆ ค่ะ นี่จ้ะ ทำความสะอาดเห็ดไปนำ เบิ่งไลฟ์สดพี่ติ๋มไปนำ มันโดดบ่อยู่ค่ะ พอดีอ้ายหมู่มาเล่นนำ ตีก็เลยมีเวลามานั่งเฮ็ด แต่ว่าเห็ดซุมนี้มันอยู่นอกบ้าน มันก็จะอยู่ได้ดนนะคะพี่น้อง ตีก็ทยอยเอามาเฮ็ดเรื่อยๆ ค่ะ ถึงอันเห็ดจะหมดเก็บ แต่ว่าก็ยังมาเฮ็ดให้นั่งทำความสะอาดต่ออยู่จ้ะ ดอก <laughs> ไอ้สิริ อยากให้พี่น้องเห็นดอกเห็ดดอกนี้ ป๊าด ใหญ่คัก โคโลพอเตอร์ งามเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง งามคัก ตีเฮ็ดนี่แล้ว ตีจะไปเฮ็ดแพนเค้กให้เด็กน้อยจ้ะ ก็สิบ่แล้วดอก ก็สิทยอยเฮ็ดไปเรื่อยนะคะ แต่ว่า ขอเวลามาคุยกับพี่น้องเฮาก่อนนะคะ เฮ็ดแพนเค้กให้เด็กน้อย พอดีโอกุดหมู่มาเล่นนำก็อยากกินแพนเค้ก ส่วนน้องก็ไปหาน้องสาวพ่อใหญ่ค่ะ โอกุด มันดุด ไปเล่นโยนหิมะนำเขาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ไปอิหยังก็ เพิ่นก็ลากกันไปหาน้องสาวพ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ถึงหิมะลงแต่ว่า อันนี้อยู่ค่ะพี่น้อง มันก็บ่หนาวปานใดเด้อจ้ะ บ่คือตอนอากาศแห้งๆ เนาะค่ะ เป็นน้ำแข็ง อันนั้นจะหนาวเนาะค่ะ อันนี้เป็นอากาศ อันนี้อยู่แต่ว่าก็บ่หนาวปานใด มื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดจ้ะ ทางนอร์เวย์ลงแล้ว ทางอื่นลงแล้วไปเนาะค่ะ ทีแรกตีว่าจะมาไลฟ์สดตัดขาเนาะจ้ะเนาะ พอดีเด็กน้อยมาก็เลยบ่ได้ไลฟ์จ้ะ ลูกหมู่เพิ่นมาเล่นนำ นี่ ใหญ่อีหลีนะพี่น้องเนาะ โอ้ย เสียดาย หิมะลงแล้วค่ะ ที่แรกถ้ามันหิมะบ่ลง ตีก็จะไปเก็บอีกมื้อสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ ตอนหิมะลง เดี๋ยวคลิปนี้ตีจะทยอยลงให้เนาะค่ะ ก็สิลงให้พุ้นละ สุดท้ายหมู่ตีว่า เพราะว่าอยู่ในกล่องอยู่จ้ะ มันบ่ได้โหลดเนาะ ตีเพิ่งโหลดคลิปเก็บไอ้ป่าหิมะไปจ้ะ กับพ่อใหญ่เนาะ ก็อาจจะสลับมื้อนะคะ สลับมื้อเก็บเห็ดนำ เอ้ย ลงคลิปเห็ดนำ ลงคลิปการใช้ชีวิตประจำวันตีนำค่ะ พี่น้องได้อัปเดตกันเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นว่าเก็บเห็ด เอ้ย เอาแต่เห็ดอันนั้นลงไปเนาะจ้ะ ก็สิบ่เห็นอัปเดตชีวิตประจำวันของตีเนาะจ้ะเนาะ ก็จะสลับให้เนาะค่ะเนาะ หมู่มาเล่นนำแป๊บหนึ่งก็ไปแล้วค่ะ มาเล่นนำแป๊บหนึ่งก็ไปแล้ว ดอกกันค่อนข้างหนาเด้อค่ะ แต่ว่าอมน้ำหลายๆ พี่น้องจ้ะ อมน้ำหลายคัก พุ้นละค่ะ จะได้เก็บเห็ดให้กัน ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งก็สิเป็นปีหน้าฟ้าใหม่เนาะจ้ะเนาะ ปีนี้ก็หมดสิ้นสุดฤดูกาล แต่ว่าขาเห็ดยังตัดบ่แล้วดอกจ้ะ <laughs> ขาเห็ดก็ยังตัดบ่ได้หมดเนาะจ้ะเนาะ ว่าตีไปเร่งเก็บเห็ดรอบสุดท้ายนะคะ ก่อนเพิ่นจะไปเฮ็ดงาน ไปเกือบทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้มื้อละคลิปสองคลิปมาค่ะ บางมื้อก็ได้คลิปเดียว ถ้าไปฟ้าวๆ เนาะจ้ะ ถ้าไปแบบว่าไปช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 สิมันมืดเด้อค่ะ ป่ามืด เฮาอยู่ข้างนอกสิบ่มืดปานใด พอแต่เข้าไปในป่ามืดมืดค่ะ ก็เลยต้องฟ้าวเก็บฟ้าวออก มันแช่น้ำคักๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า นี่เห็ด นี่ เดี๋ยวจักนาทีแล้วเนาะค่ะ บ่ได้ อันนี้ตะกร้าหนึ่งเด้อจ้ะ ตะกร้าแดงก็สิได้ถาดหนึ่ง ถาดใหญ่เติบเนาะค่ะ ก็เฮ็ด ตีก็ทยอยเอามาเฮ็ดเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ ตัวใดที่แบบว่าอันนั้นก็บ่ทันเอาออก บ่ทันเอาเข้ามา เพราะว่าถ้ามันเจออุณหภูมิแบบซี้แล้ว เห็ดมันจะเสียเร็ว ตีก็ทยอยเอาเข้ามาเฮ็ดเรื่อยๆ ค่ะ เพิ่นอยู่ข้างนอกเพิ่นจะอยู่ได้โดนกว่าเนาะจ้ะ หมู่ตียังแซวอยู่ว่าอันนั้น ถ้าฝน เพราะว่าพยากรณ์เพิ่นว่าหิมะจะลงแล้วก็ฝนก็จะตกเนาะค่ะ หมู่ตีแซวว่าอันนั้น ตี ถ้าเกิดว่าฝนหยุดตก เอ้ย ฝนตกใส่หิมะละลาย เฮาไปเข้าป่าบ่ โอ้ย ตีว่ามันสิได้พอเข้าบ่ล่ะ ตีได้ว่าจั่งซี้ ถ้ามันละลายแบบ เข้าไปในป่าแล้วบ่มีหิมะนะคะ มันเห็นเห็ดนะมันก็โอเค แต่อย่ามันละลายแค่ถนน ตรงถนนนะคะ แค่นั้นเนาะ เข้าไปก็สิหาบ่เห็นดอกเห็ด ช่วงนี้ก็จะเฮ็ดตัดขาเห็ด เว้าเม้ามอย อันตัวเนาะจ้ะเนาะ เห็ดบ่มีเก็บแล้วก็มีแต่ตัดขาเห็ดเนาะพี่น้อง เม้ามอยคุยกัน อยากสิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนำอยู่จ้ะ แต่ว่าอัน คือว่าเนาะค่ะ ตีก็ต้องให้เป็นกำลังใจหมู่นำนะคะ เปิดฟังพี่ติ๋มเล่าเม้ามอยก่อน คิดฮอดป่าเห็ดเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดป่าเห็ดเด้อค่ะ เห็นดอกเห็ดแล้วคิดฮอดป่าเห็ด ยิ่งป่าสุดท้ายนี่แหละ ยิ่งแบบ โอ้ย เห็ดมันจะดอกใหญ่ๆ งามๆ จ้ะ ยังมาโพดโพพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดปีใดก็บ่สะใจเท่าปีนี้ พวกเห็ดดำเด้อจ้ะเด้อ เห็ดมันปูก็หลายค่ะปีนี้ แต่ปีหน้าสิเป็นจั่งใดน้อ ภาวนาให้เป็นคือจั่งทุกปีเด้อค่ะเด้อ เอ้ย ภาวนาให้เป็นคือจั่งปีนี้เด้อค่ะเด้อ จะได้เก็บเห็ดกันมันๆ เนาะจ้ะเนาะ ปีนี้ตีค่อนข้างเข้าป่าคนเดียวบ่อยค่ะ พ่อใหญ่ไปนำอยู่ แต่ว่าบางเทื่อก็อยู่นำลูกนะคะ เอาลูกไปนำบางเทื่อ แล้วก็อยู่ในรถกับลูกนะคะ ก็บ่ขึ้นไปนำเนาะ ตีก็ค่อนข้างจะเข้าป่าคนเดียวดุกว่าทุกปี ทุกปีจะพ่อใหญ่ไปนั่งเฝ้าเนาะจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบคุ้นเคยกับสถานที่ที่เฮาไปแล้วจั่งซี้นะคะ ป่าที่เฮาไปแล้วก็จะเป็นแบบว่าบ่ค่อยย้านปานใดจั่งซี้ค่ะ ถ้าป่าใดที่ไปใหม่ๆ บ่เคยไปก็จะคิดย้านคิดระแวงนำแหน่ แล้วตีสิเว้าเรื่องอันนี้ให้ฟังพี่น้องจ้า คลิปสุดท้ายที่ตีไปเก็บเนาะจ้ะ ก่อนหน้านั้นพ่อใหญ่ไปยิงนก บ่แม่นคลิปสุดท้ายดอก ลาวเพิ่งมาเล่าให้ตีฟังคลิปสุดท้ายเนาะจ้ะ ก่อนหน้านั้นลาวไปยิงนกกับหมู่ลาวนี่แหละ บัดทีนี้ แต่ว่าตีบ่ได้ไปนำลาวเด้ ลาวไปกับหมู่ลาว ลาวมาเว้าตีฟัง อันนำก้นเนาะจ้ะ ลาวว่า อัน ตี อัน ข้อยสิมีเรื่องเจ้า เว้าอิหยังให้เจ้าฟัง ลาวว่าซี้ ป่าที่เฮาไปเก็บเห็ดป่าสุดท้ายน่ะ เนาะค่ะ ลาวบอกเนาะ ลาวว่าลาวไปยิงนก ก็ย่าง คือยิงนกเดี๋ยวมันจะแนม มันก็จะแนมอันนั้นเนาะค่ะเนาะ แนมนก แนมข้างบน แนมหยังซี้เนาะค่ะ แนมแล้วก็ฟังเสียงเนาะจ้ะเนาะ เราไปสังเกตแล้วว่า พอแต่ข้อยหยุดปุ๊บ หยุด ได้ยินเสียงอันนั้น ควักคักควักคักมาแล้วว่า ข้อยเหลียวไประยะห่างบ่ไกลเด้อค่ะ ประมาณ 5-6 เมตรแล้ววะ คิดว่าถ้าเกิดว่านั้น ข้อยคิดว่ามันต้องแล่นมาชนข้อยแท้ ลาวว่าจั่งซี้เนาะ เพราะว่าเขาเจ้ายิงล่าสัตว์กันอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่ง บัดทีนี้กวางมูสมันเห็น มันตื่นนะคะ มันตื่นหมานะ หมาไล่กวางไล่มันนะ มันก็แล่น มันก็เลยแล่น มันแล่นมาฝั่งทางพ่อใหญ่พอดี บัดทีนี้ก็เลยมาจ๊ะเอ๋กัน บัดทีนี้พ่อใหญ่ว่า ถ้าแม่นข้อยบ่เบียดออก บ่เบียดออกข้าง ลาวว่า แม่นมันชนว่าซั่น เอ้า ตีก็เลยบอกว่า เอ้า ดีตั๋วเจ้าเห็นเขาก่อนนะ เขาแบบว่า เขาบ่แล่นแบบลูๆ มาเลยจั่งซี้นะ เจ้าตั้งตัวบ่ทัน ถ้าแม่นสมมุติเขามาแบบประชันชิด เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด ลาวว่าลาวสิยิงจั่งซี้นะคะ แบบว่าประมาณจั่ง 5 เมตรจั่งซี้ คือแบบลาวยิงได้จั่งซี้นะคะ แต่ลาวเห็นแล้วล่ะว่ามาลูๆ มาแล้วจั่งซี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าประมาณ 4-5 เมตรเนี่ย ลาวสามารถยิงได้จั่งซี้นะ ก็ว่าคิดว่าหลบบ่ทันแน่นอนจั่งซี้นะ บัดทีนี้ตีก็เลยว่า เอ้า ถ้าแม่นยิงแล้วเขาบ่อันนั้นล่ะ เขายิงเขาแฮ่งตื่นล่ะ ทีนี้แบบบ่โดนจั่งซี้นะ เจ้าก็สิบ่เจ็บบ่จั่งซี้ ลาวว่า ลาวก็ มันก็ต้องมีสติ ลาวว่าจั่งซี้ เพราะว่ามันเห็นโตมาแล้วเนาะ แล่นมาทางนี้แล้ว ลาวว่า แต่ว่าเขาก็เบี่ยงออก พอแต่เบี่ยงออกมันก็แล่นไปเลยค่ะ มันบ่หยุดเด้ แล่นตัดไปเลยจั่งซี้นะ โอ้ ข้อยละตกใจ ลาวว่า <laughs> เจ้าบ่ย้านบ่ บ่ย้าน ข้อยมีปืนอยู่ เพิ่นว่า แต่เขาก็เลยว่า เอ้า มีปืนก็ซ่างแล้วเนาะ บางเทื่อสัตว์มันตื่น ตื่นตายมาแหมค่ะ มันบ่ได้เห็นแนมเห็นคนแล้ว มันคิดว่าคนเป็นอิหยังบุเนาะค่ะเนาะ เพราะมันโตใหญ่คักเด้ กวางมูสน่ะ ก็สิแล่นลูๆๆๆ มาใส่แม่นบ่ล่ะค่ะ เจ้าของหลบบ่ทันติ ถ้าเกิดว่า เนี่ย บางเทื่อนั่งตีนั่งเก็บเห็ดอยู่จั่งซี้ค่ะ คือเฮาเก็บเห็ดเฮาก็บ่ฮู้อิหยังเนาะพี่น้องเนาะ ความเร็วของสัตว์มันแล่นเนาะค่ะ เฮาสิหลบทันบ่ฮึ ถ้าเกิดว่าตีคิดสภาพเด้อค่ะเด้อ ถ้าเกิดว่าเฮานั่งติ๊กนั่งเก็บเห็ดอยู่ แบบว่าเก็บเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยไปจั่งซี้นะคะ บัดทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาเจ้ามาล่าสัตว์เนาะ เขาล่าอยู่ทางอื่นล่ะค่ะ แต่ว่าสัตว์มันตื่น มันก็จะแล่นมาเนาะค่ะเนาะ แล่นมาทางนี้จั่งซี้นะ ถ้าเกิดว่ามันแล่นมาความเร็วของสัตว์แล่นกับเฮาเนาะค่ะ สิหลบทันบ่เนาะ พูดถึงว่า โอ้ย คิดสภาพก็เสียว เสียวสันหลังอยู่เลยค่ะ เว้าเห็นพ่อใหญ่เว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เสียวสันหลัง เด็กน้อยก็เริ่มอยากกินแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวตีก็จะขอตัวไปได้บ้านที่นี่ค่ะเดี๋ยวมันเฮ็ดต่อนะจ๊ะเนาะ สวัสดีครับลูกสวัสดีคุณลุงป้า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาทำให้นะ คุณค่ะเป็นมักเต้นมักกันนี่ได้ค่ะลูกไส้รอแม่ตัดผมให้ น่ะ <laughs> โอ้ โห จนโดนอยากออกซื้อนะแม่ แล้วค่ะพี่น้องคลิปนี้ตีกับขอตัวพาพี่น้องไปก่อนเนาะจ๊ะเนาะเดี๋ยวมาพอกันคลิปหน้าเนาะจ๊ะถ้าเกิดว่านั้นเดี๋ยวสิมาไลฟ์สดตัดขาให้เบิ่งเนาะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้หน่อยกินก่อนค่ะอยากกินแพนเค้ก จ้ะคลิปนี้ตีขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะเอาเห็ดมาให้เบิ่งน้ำจ้าเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึงจ้ะเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวตีขอตัวนะคะก่อนคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมของพวกเราแชร์จ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลูกหมู